เคนะครับในส่วนของวันนี้ผมจะมาอธิบายความสามารถการ์ดทั้งหมดใน Odyssey Mode กันนะ ก็ใน Odyssey Mode จะมีการ์ดทั้งหมดจะมีทั้งหมด สี่ ระดับนั่นเองนะ ตั้งแต่ Rare Epic Legendary แล้วก็ไปที่ Mythic นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Rare นะครับนะ Rare จะมีทั้งหมด แปด ใบ โอเค มาดูกันที่ใบแรกนะครับนะ unit เราจะทำ damage ความเสียหายแรงขึ้นกับประเภทบอสแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้ทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติผมมี สอง ใบมันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบที่สองนะครับนะจะทำให้ลด cooldown การโจมตีลง สามเปอร์เซ็นต์ทุกหนึ่ง stat ที่เรามีจะลดลงเพิ่มไปอีก สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะสมมุติมี สอง ใบก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่มีอะไรนะพวกนี้มันเป็นการ์ดเบเบเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูใบที่สามนะครับนะใบที่สามทุกครั้งที่ unit ของเราโจมตีจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะที่จะติดเลือดทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ไอฐานเรานั่นเองนะก็คือตัว unit เรานั่นแหละเนาะเออเพิ่มโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นทุกหนึ่ง stat ที่เรามีนะในส่วนของใบที่สี่นะครับ unit เราจะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แบบแรงขึ้นโง่ๆเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะทุกหนึ่ง stat ที่เรามีสอง stat ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่ห้านะครับนะใบที่ห้าทุกครั้งที่ unit เราโจมตีมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะตีติด stun มอน สาม วินาทีนั่นเองนะทุกหนึ่ง stat ที่เรามีจะทำให้มีโอกาสเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะในการติดเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่หกนะครับนะใบที่หก unit เราจะทำ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมอนที่มีเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็คือไม่งงเนาะก็คือสมมุติมีเลือดมอน หนึ่งแสน แล้วเลือดมอนยังเหลือมากกว่า เก้าหมื่น นะครับนะ unit เราจะทำ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกหนึ่ง stat ที่เรามีจะทำ damage เพิ่มไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สมมุติผมมีสองใบอะไรประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่เจ็ดการ์ดใบที่เจ็ด unit ของเรามีโอกาสโจมตีติด critical ห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกหนึ่ง stat ที่เรามีจะเพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะก็สมมุติมีสองใบก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่แปด unit ของเราจะสามารถสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ในระยะ ห้า เมตรนั่นเองนะซึ่ง ห้า เมตรนี่คือยังไงในระยะ ห้า เมตรของ unit เรานะซึ่งมันเล็กมากนะครับนะเล็กมากๆและการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะทุกหนึ่ง stat เราจะ damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะจะทำให้ damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระดับต่อไปเนาะระดับ Epic มันจะมีทั้งหมด สิบ ใบนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบแรกใบแรกจะทำให้ทุกครั้งที่เราโจมตี unit นะครับนะ unit จะโดน slow สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะเป็นเวลา สาม วินาทีทุกหนึ่ง stat ที่เรามีจะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะซึ่งถ้าคุณมี สิบ ใบนะครับนะ unit จะกลายเป็นโดน stun นะเดินไม่ออกเลยผมเคยเล่นมาแล้วนะครับนะ unit จะติด stun เหมือนจะติด stun ทันทีเลยนะคือเดินไม่ได้นั่นเองนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่สองนะใบที่สองทุกครั้งที่มอน ตายโดยที่มันติด DoT อยู่หรือว่าติด DoT คืออะไรพวก bleeding พวกไฟอะไรประมาณนี้นะทุกครั้งที่มันตายในระยะ ห้า เมตรนะมันจะแพร่กระจาย DoT เราไปนะให้มอนตัวอื่นๆนะติดไปด้วยนั่นเองนะซึ่งสร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ DoT อันแรกที่เราทำนะสมมุติตัวแรกที่เราติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมันก็จะกระจายไปนะแต่ว่าจะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage DoT เราจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack นั่นเองนะพอมีสองใบก็จะกลายเป็น ยี่สิบ สามสิบเปอร์อะไรงี้นะสามใบอะไรแบบนี้เนาะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่สามนะใบที่สามทุกครั้งที่มอนตายมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะระเบิดสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมอนในระยะ ห้า เมตรนั่นเองนะซึ่ง damage ตัวนี้จะอิงมาจากเอ่อ unit ที่เราฆ่านั่นเองนะสมมุติผมฆ่าด้วยกัดอย่างเงี้ย damage หนึ่งล้านอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะระเบิด damage หนึ่งล้านนั่นเองนะซึ่งสามารถ stack กันได้นะใบนี้ทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะสร้างความเสียหายแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และระยะไกลขึ้น หนึ่ง เมตรนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่สี่นะครับนะใบที่สี่เอ่อง่ายๆเลยนั่นเองนะจะทำให้สถานะเราอยู่นานขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ พวก DoT พวก stun อะไรอย่างเงี้ยสมมติเอ่อโกโจกด stun ไปสิบวิมันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด วิอะไรประมาณนี้นะพวก DoT ก็ประเภท bleeding ก็จะอยู่นานขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้เนาะยิ่งนานการ์ดใบเนี้ยผมบอกเลยถ้ายิ่งมีเยอะมันจะยิ่งโกงมากนะครับนะซึ่งมันจะติด debuff นานมากนะใบนี้โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่ห้าใบที่ห้าจะทำให้เราได้โล่ฟ้าขึ้นมากันมอนได้มันจะมาแทนเลือดเราเลยนะจะกันมอนได้หนึ่งตัวนั่นเองนะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีเราจะได้โล่เพิ่มหนึ่งอันนั่นเองนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่หกทุกครั้งที่เราฆ่ามอนเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown การโจมตีลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเก็บได้สูงสุด สามสิบ ตัวนะ สามสิบ stack นั่นเองนะซึ่งเราจะได้ damage มาทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown การโจมตีลง เจ็ดจุดห้า วินะครับนะเวลาเราฆ่าครบ สามสิบ ตัวเนี่ยฆ่าครบนะต้องฆ่าครบฆ่าครบ สามสิบ ตัวเนี่ยก็คือ stack ตันนั่นเองนะ stack ที่เราได้จะเพิ่มขึ้น สอง เท่านั่นเองนะเป็นเวลา สิบ วินาทีหลังจากผ่านไป สิบ วินาทีแล้วมันก็จะ reset กลับไปศูนย์เราก็ต้องเก็บ stack ใหม่นั่นเองนะก็สองเท่าคือยังไงก็ damage จริงๆควรตันที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็จะกลายเป็น สามสิบ แล้วก็ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิเนาะการใบนี้สามารถ stack กันได้เนาะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะเพิ่มระยะเวลาโบนัส double damage ไปอีก สอง วินะครับนะจาก สิบ วิก็จะกลายเป็น สิบสอง วินั่นเองนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่เจ็ดนะครับนะใบที่เจ็ด cooldown skill จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะใบนี้ก็ง่ายๆสั้นๆเนาะสมมติ cooldown หนึ่งร้อยวิลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เก้าสิบห้า วินั่นเองนะประมาณนั้นนะโอเคทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะลดลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสมมติผมมีจากหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยผมมีสองใบมันก็จะเหลือ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้เนาะเออโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่แปดถ้าจะให้ผมสรุปแบบสั้นๆนะอาการใบนี้มันไม่มีอะไรเนาะทำให้ damage DoT ของเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ tick นั่นเองนะต่อรอบนั่นเองนะก็ไม่มีอะไรนะครับนะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะทำให้ damage DoT แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่เก้านะครับนะทุกครั้งที่พลังชีวิตหรือว่าโล่ของเราลดลงนะก็คือเสียไปนั่นเองนะก็คือมันจะทำการ random unit ของเราบวก damage ไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown การโจมตีลงไปอีก ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะทำให้จากปกติ random หนึ่งตัวเงี้ยมันจะกลายเป็น สอง ตัวทุกหนึ่ง stack ที่เรามีนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบที่สิบนะครับนะใบที่สิบก็ไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆก็คือเอ่อมีโอกาสหาของ rare ขึ้น modify rare ขึ้นนะครับนะก็คือพวกการ์ด rare ขึ้นนะ สิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่มีอะไรเลยนะการ์ดใบนี้มีไปก็เกลือเหมือนเดิม โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระดับต่อไประดับ Legendary จะมีทั้งหมด หก ใบนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบแรก การ์ดใบแรกนั้นไม่มีอะไรนะความสามารถนั้นง่ายๆนั่นก็คือเราจะได้เงินจาก wave แล้วก็ฟาร์มเยอะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเลือดมอนก็จะเยอะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติเลือดมอนจาก หนึ่งแสน ก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างงี้แล้วก็เงินที่เราได้เนี่ยจะเยอะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการได้เงินจาก wave แล้วก็จากฟาร์มนะสองอย่างนี้เท่านั้นนะซึ่งการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับนะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีนะครับนั้นจะเพิ่มการได้เงินจาก wave แล้วก็จากฟาร์มเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเลือดมอนก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่ง stack ที่เรามีสมมุติสอง stack เลือดมอนก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะซึ่งเยอะมากนะครับนะแล้วก็เราจะได้เงินเยอะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สอง เท่านั่นเองนะถ้าเรามี สอง ใบนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบที่สองใบที่สองนั้นไม่มีอะไรมากมายนะถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือ unit เราจะตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีอะไรเลยนะและการ์ดใบนี้จะหายไปทันทีถ้าพลังชีวิตของคุณลดนะพลังเลือดฐานของคุณลดต้องเป็นพลังชีวิตนะถ้า base shield หรือว่าโล่ต่อให้โล่หายไปการ์ดใบนี้จะยังไม่หายนะครับนะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะเพิ่ม damage ไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็สองใบก็เป็น สองร้อย เปอร์เนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่สามนะครับนะการ์ดใบที่สามเนี่ยมันจะ random หนึ่งธาตุนะหนึ่งธาตุต่อราวนั้นอะต่อที่คุณเล่นรอบนั้นอะทั้งเกมอะธาตุเดียวนะครับนะธาตุเดียวสมมติถ้าเป็น Unbound อย่างเงี้ย Unbound ทุกตัวที่เป็น element Unbound ก็คือธาตุ Unbound เนี่ยจะได้ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown การโจมตีลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับหนึ่ง stack หนึ่ง stack ที่เรามีเนี่ย damage จะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะการ์ดใบนี้โกงมากนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่สี่นะครับนะการ์ดใบที่สี่ทุกครั้งที่เราฆ่ามอนยี่สิบตัวนะเราจะได้โล่ชั่วคราวมาเป็นเวลาห้าวินาทีนะสามารถกันได้หนึ่งหน่วยนะหนึ่ง เอช พี นะก็คือหนึ่งตัวนั่นเองนะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะก็ทุกหนึ่ง stack ที่เรามีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยนะจากปกติเราจะกันมอนได้หนึ่งตัวก็จะเป็นสองตัวอะไรอย่างงี้เนาะแต่อยู่ห้าวินะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่ห้านะครับนะการ์ดใบที่ห้าก็ไม่มีอะไรนะสรุปสั้นๆก็คือทุกครั้งที่เราฆ่ามอนเราได้เงินเยอะขึ้นห้าสิบบาทนั่นเองนะแล้วก็การ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีเพิ่มขึ้นไปอีกห้าสิบบาทนั่นเองนะตามนั้นนะหมดละโอเคนะครับนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่หกการ์ดใบที่หก unit ของเราทุกครั้งที่ตีครั้งแรกมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีอีกรอบนะตีครั้งแรกนะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับนะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะบวกเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็คือมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สองใบก็เป็น ยี่สิบเปอร์อะไรอย่างงี้เนาะประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระดับต่อไประดับ mythic นั่นเองนะระดับ mythic เนี่ยเป็นการ์ดที่ มีผลกับเกมค่อนข้างเยอะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใบแรกนะครับนะ unit ในระยะ สี่สิบ เมตร ก็คืออของ unit อะไรก็ตามก็คือตัวไหนก็ได้นะครับนะมอนจะติดสถานะอ่อนแรง cripple นะครับซึ่งจะทำให้ movement speed ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับนะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะเพิ่มระยะไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจากปกติต้องอยู่ในระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ unit เราจะกลายเป็น หกสิบเปอร์นั่นเองนะเออประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่สองนะครับนะการ์ดใบที่สอง unit ของเราจะตีไม่สนลด damage ของมอนหรือว่า resistance ก็คือกัน damage ของมอนเราจะตีเข้าทะลุทุกอย่างนั่นเองนะสมมติมอนกัน damage เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราตีไปเรามีการ์ดใบนี้เราก็จะตีเข้าเหมือนเดิมนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของการ์ดใบนี้ก็คือทำให้ damage cri ของเราแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะซึ่งเป็นการ์ดใบที่ดีมากการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับนะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะทำให้ damage cri ของเราแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่สามการ์ดใบที่สามก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนะเหมือนระดับ Legendary ที่ไม่มี debuff เนาะการ์ดใบที่สามจะทำให้เราได้เงินกับ wave แล้วก็ฟาร์มเยอะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากนั้นลดค่า cost ก็คือค่าใช้จ่ายของการอัปเกรด unit ของเราเนี่ยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะการ์ดใบนี้ไม่สามารถ stack ได้เลยนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่สี่การ์ดใบที่สี่ทุกการ์ดที่ใช้โชคก็คือไอ้พวกโอกาสติดเนี่ยโอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยจะเพิ่มขึ้นทวีคูณเป็น สอง เท่านั่นก็คือมีโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่ห้าการ์ดใบที่ห้านี่เป็นการ์ดที่ผมแนะนำมากในการเล่น Odyssey นะการ์ดใบที่ห้าทุกครั้งที่เราฆ่ามอนนะมีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้การ์ดสุ่มมาโง่ๆเลยนะหนึ่งใบการ์ดใบไหนก็ได้นะครับนะมันจะสุ่มตั้งแต่ระดับ rare จนถึงระดับ mythic เลยนั่นเองนะก็มันจะสุ่มนะการ์ดใบนี้สามารถ stack กันได้นะครับนะทุกหนึ่ง stack ที่เรามีจะเพิ่มโอกาสไปอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์จากทุกครั้งที่เราฆ่ามอนมีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้การ์ดก็จะกลายเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดใบที่หกนะครับนะการ์ดใบที่หก unit ของเราจะสามารถวางได้มากขึ้น สอง เท่านั่นเองนะสมมุติก็คือวางได้ สาม ตัว ผมมีการ์ดใบนี้ก็จะวางได้ หก ตัวนั่นเองนะแล้วการ์ดใบนี้จะทำให้เราใช้ค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดตัวลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะก็จากสมมุติแสนหนึ่งก็จะเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะการ์ดใบนี้ไม่สามารถ stack กันได้นะครับนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะไปแล้วนะบ๊ายบายเนาะ
Stick your feet into the dark, show me the way I do the break up turn. 隠しの祝宴に暗闇を切る先に。